โอ้โหปักไอ อย่ามาบ่อยเลย โอ้ย ด้วย ล้อไปเลยเธอ
ครับอาร์มครับพูดถึงความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามหน่อยครับผม
ครับก็ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วสำหรับเกมพรุ่งนี้ครับ แล้วก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับ พยายามโฟกัสไม่ได้มองใครครับผม
ครับผม เวียดนามในรอบแรกยังไม่เสียประตูเลย เรามีความกระหายไหมครับผม
แน่นอนครับเป้าหมายของเราชัดเจนอยู่แล้วครับผมผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าพวกเราแบบ มีสมาธิแล้วก็ ช่วยกันช่วยกันเล่นตามเทคนิคตามแนวทางวิธีการเล่นของทีมชาติไทยนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะสามารถทำประตูได้ครับ
ครับผม ได้ศึกษาวิธีการเล่นของเขาบ้างแล้วหรือยัง
ครับตอนนี้ก็ดูดูไว้บ้างแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีประชุมกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่จะดูอ่า อ่าข้อเสียของเขาว่าเออเราสามารถโจมตีเขาตรงไหนได้บ้าง
ครับผมฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ครับก็อยากให้แฟนบอลนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับพวกเราก็ จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็จะไม่ประมาทจะเล่นด้วยแนวทางการเล่นของทีมชาติไทยเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้